ยังคงอยู่ที่การแสดงความจงรักภักดีของพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดภูเก็ตร่วมกับสตรีในจังหวัดภูเก็ตกว่า 400 คนร่วมถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดภูเก็ตและสตรีในจังหวัดภูเก็ตกว่า 400 คนร่วมถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีนางอัญชลีวานิชเทพบุตรประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
นอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแม่ยุคใหม่สู่สังคมไทย 4.0 ประจำปี 2565 เพื่อให้สตรีในจังหวัดภูเก็ตนั้นมีความพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสการแข่งขันในอนาคตส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้มีความปรองดองสมานฉันท์บนพื้นฐานความเท่าเทียมโดยมีนายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน